ปากกากาวเวลาที่เราต้องทำงาน
ทุกคน
DIY หรือจะเป็นต้องติดกระดาษชิ้นเล็กๆเนี่ยลำบากมากเลยใช่ไหมคะกาวแต่ละทีเนี่ยต้องไปหาก้านอะไรสักอย่างที่พอจะหาได้แถวนั้นเอาเล็กที่สุดแล้วก็มาแต้มกาวแล้วจุ่มแตะแบบนี้ใช่ไหมคะถ้าจุ่มกาวเยอะไปก็ลำบากอีกสภาพก็จะเป็นแบบนี้ที่จะติดของที่เราอยากติดแต่กลับมาติดมือเราซะงั้นทากาวอย่างระมัดระวังเลยแล้วยิ่งพยายามกดให้แน่นเท่าไหร่สภาพก็คือกาวล้นออกมาด้านข้างแบบนี้กว่าจะแห้งหมวกก็ไปเจอเจ้าปากกากาวตัวนี้มาค่ะทุกคนเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยลองกดสั่งมาดูหากว่ามันใช้ได้ดีเนี่ยหมอคิดว่ามันน่าจะช่วยประหยัดเวลาเราไปได้เยอะเลยค่ะนี่หมดทดลองสั่งมา3แท่งก่อนแล้วก็ไส้สำหรับเปลี่ยนอีก3อันการเปลี่ยนไส้ก็ไม่ยากเลยถอดที่ด้านท้ายแล้วดึงไส้ออกมาแล้วก็เปลี่ยนไส้ใหม่แล้วเสียบกลับเข้าไปปิดให้เรียบร้อยก็ใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วค่ะรายละเอียดเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเป็นปากกากาวที่แห้งเร็วแล้วก็เหนียวติดทนเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบไปพร้อมๆกันเลยอย่างแรกเลยนะคะ
จะทา และ แทน ต้อง และ เห็น ถ้า วัน วิธี ใน เอา อย่าง
ความเป็นกาวต้องเหนียวและสามารถติดวัสดุต่างๆได้แรกที่หมอทดลองเขียนในกาวยังไม่แห้งแปะยังไงก็ไม่ติดค่ะแต่พอกาวเริ่มแห้งนะคะพอเอานิ้วแตะลงไปก็สามารถยกกระดาษขึ้นมาได้แบบเมื่อกี้เลยคิดว่าถ้าสามารถติดนิ้วกับกระดาษได้ขนาดนี้กระดาษกับกระดาษก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วล่ะค่ะเอาจริงๆเหมือนว่ามันโอเคเลยนะคะที่เขาเป็นหัวปากกาเนี่ยเราสามารถเขียนหรือวาดแล้วเอากระดาษมาแปะตามต้องการได้เลยยังสามารถควบคุมปริมาณกาวได้ง่ายอีกด้วยไม่เลอะเทอะจะเขียนเป็นตัวหนังสือแล้วเอากากเพชรมาโรยเนี่ยบอกเลยว่างานนี้สบายๆและที่สำคัญเขาเป็นปากกาแน่นอนค่ะว่าพกพาสะดวกเสียบกระเป๋าไปได้ทุกที่เลยหมดแปะไว้ที่เดิมแล้วนะคะ
ตอน Wow. ค่ะ เลย ทุกคน ความ และ หรือ และ พิกัด